ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน สิบสอง ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ ห้า เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
คู่แท้ฟันปลอมเลือก Polident
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโน ยาผงฟูซิตริกแอซิด โซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนต ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน ไปกันอีกรอบเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
หอมแรง ฉุนไป
หอมละมุน
ดีกว่า อยากหอมละมุนซักด้วยโอโมพลัสใหม่ มี Duo Boost ให้ผ้าสะอาด หอมละมุนสี่สัปดาห์ หอม
ละมุนละมุน ใหม่แพ็คสิบห้า บาทสุดคุ้มที่ร้านติดดาว
เปิดตู้เย็นก็ไม่มี เปิดซีรีส์ยิ่งหิวแย่ แต่เปิดสามแม่ครัวเจอแน่ ปลาแมคเครลในซอสมะเขือเทศ เนื้อแน่นชิ้นโต ปลากระป๋องประจำบ้านอยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วัสลินกลูต้าไฮยาโปรเอผสาน เจ็ดสิบ เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วัสลีน
ถ้าคุณเป็นแผล ใช้แบ็คเท็กซ์ หรือแผลอักเสบ
แสบ
ก็ทายาดิ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวแสบกว่าเดิม
ใช้แบ็คเท็กซ์หลอดสีส้ม เนื้อ ointment ใช้ง่าย
เนี่ย วันก่อนล้มแผลถลอกอักเสบแล้วว่าเขาจะหายไหมอะตัวเอง
แบ็คเท็กซ์หลอดสีส้ม มีตัวยามิไพโรซิน ช่วยรักษาแผลติดเชื้อมีหนอง ถ้ามีแผลนึกถึงแบ็คเท็กซ์หลอดสีส้ม ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ พกติดตัวได้ค่ะ